นโยบายลดค่าใช้จ่ายลดจำนวนสส จากห้าร้อยคนให้เหลือแค่สองร้อยห้าสิบ เท่ากับสว และห้ามตั้งที่ปรึกษา ไม่ว่าที่ปรึกษารัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยหรือแม้แต่ผู้ช่วยสสก็จะไม่ให้มี เปลืองงบประมาณครับ สำหรับที่ปรึกษานายกงานให้ ดูจากองค์กรต่างๆในสังคม เชิญมาเป็นที่ปรึกษาเป็นครั้งคราว เช่นเชิญมาเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย จากสภาทนายความ ทางด้าน การทหารจากสภากลาโหม ทางด้านการเงินการธนาคารจากสภา เอ่อประธานสมาคมธนาคาร พาณิชย์หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทย อย่างนี้เป็นต้น ที่ปรึกษานี้จะถูกเชิญมาเป็นครั้งเป็นคราวเพื่อจะให้นายกรัฐมนตรีปรึกษาได้ นอกจากนี้เราจะให้ นำข้าราชการประจำ ประจำนะเน้นนะไม่มี ทางการเมืองนะครับ มา เป็นเลขา เท่านั้น เลขาไม่มีหน้าห้องยกเลิกหน้าห้อง ทุกที่ ไม่ว่าหน้าห้องในอำเภอจนถึง หน้าห้องนายก เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย